สวัสดีครับ วันนี้ ผมจะมาคุยกับเพื่อนๆในหัวข้อ การศึกษาสำคัญไฉน มีความจำเป็นและสำคัญ มาก สำหรับเรื่องนี้ที่ผม ขออนุญาตนำมาหยิบยกมาคุยกันในวันนี้นะครับ การศึกษา มีความจำเป็นนะครับรัฐบาลก็ถึงได้บังคับว่าเราจะต้องเรียนกี่ปีกี่ปีเป็นอย่างน้อยนะครับ อย่างเช่นตอนนี้ประเทศไทยเรา เขาบังคับที่12 ปีใช่ไหมครับก็คืออนุบาลจนถึงม.3 นะครับ ซึ่ง บางครั้งผมมีความรู้สึกขัดแย้งนิดๆกับการที่ รัฐบาล บังคับให้เรียน แต่ ทำไมต้องจ่ายค่าเทอมนะครับ ในเมื่อรัฐบาลบังคับให้เรียน ก็ควรที่จะให้เรียน ฟรี ไม่ใช่เหรอเป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่จะต้องดูแลในเมื่อรัฐบาลบังคับว่าจะต้องเรียนในชั้นนี้ระดับนี้เท่านี้เป็นอย่างน้อยนะครับอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ เมื่อรัฐบาล ไม่ฟรีทั้งหมดนะครับ เวลาเปิดเทอมทีนะครับสมัยก่อนผมยังไม่มีลูกผมก็ฟังดูแล้วมันก็ดูผ่านไปผ่านมาเฉยๆนะครับ เวลาเปิดเทอมทีก็เห็นบรรดาผู้ปกครองทั้งหลาย นะครับ วิ่งเข้าโรงรับจำนำเป็นภาพที่ผม เห็นเป็นประจำนะครับ ซึ่งสมัยก่อนผมก็คิดว่าเอ้ยทำไมต้องถึงขนาดนั้นเลยเหรอ จนกระทั่งผมมีลูกเองผมถึงได้เข้าใจว่าอ๋อ นี่แหละครับคือสิ่งที่ผมบอกว่ามันเป็นความขัดแย้ง หมายความว่า รัฐบาลบังคับให้เรียนแต่ทำไมรัฐบาลไม่รับผิดชอบเรื่องการเรียนนะครับทำไมต้องให้ ประชาชนโดยเฉพาะพี่น้องชาวชนบท นะครับไม่มีรายได้นะครับ ถึงเวลาเปิดเทอมลูกทีก็ต้อง กู้หนี้ยืมสินมาเพื่อให้ลูกได้เล่าเรียนอันนี้พูดถึงเฉพาะช่วงภาคบังคับ นะครับ ส่วนที่มากกว่าที่ภาคบังคับมันคือสิ่งที่เราต้องถามตัวเองว่าเอ้ยมันมีความจำเป็นไหมที่เราต้องเรียนต่อ เรียนไปเพื่ออะไรนะครับอันนี้เราต้องถามตัวเองแล้วนะครับ ส่วนตัวมองว่าแค่ สิ่งที่จำเป็นก็คือที่รัฐบาลบังคับคือเราจำเป็นต้องทำเพราะว่ามันเป็นกฎหมายนะครับเราต้องทำให้ ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ถ้าเราจะเรียนสูงกว่านั้น เราต้องถามตัวเองว่าเราเรียนไปเพื่ออะไร การเรียนก็คือการลงทุนชนิดหนึ่งนะครับ เป็นการลงทุนที่ยังไม่รู้ว่าจะได้ ผลลัพธ์หรือว่าได้คำตอบเป็นแบบไหน บางคนเรียนแล้วประสบความสำเร็จบางคนเรียนแล้วล้มเหลวนะครับเพราะการเรียนไม่ได้การันตีว่าคนที่เรียนแล้วจะต้องประสบความสำเร็จ การเรียนคือการ ศึกษาว่าไปตามตำราที่เขาเขียนไว้นะครับ ถ้าใครตอบนอกเหนือจากตำราที่เขาเขียนไว้ก็คือผิด แม้ว่าตำราที่เขียนไว้มันผิด แต่ถ้าเราตอบความจริงที่มันถูกมันก็ผิด เพราะตำราเอาเขียนไว้ว่ามันผิด นะครับ เพราะตำรามันผิด เขียนไว้ผิด นะครับถ้าเราไปตอบในสิ่ง ที่มันถูกมันก็ผิด เพราะตำราก็เขียนไว้ที่มันผิดเพราะเราต้อง ตอบตามตำราที่เขาเอามาสอนเรานะครับ พูดอย่างนี้หมายมันก็ไม่ต่างอะไรไปจากที่ว่าการเรียนก็คือการที่ ท่องจำตามตัวหนังสือนะครับ ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับ อันนี้คือความหมายในวงแคบนะครับ แต่ การเรียนนะครับมันก็ สำหรับคนที่ มี แนวคิดเป็นของตัวเองมันก็สามารถที่จะแตกฉาน ไปอีกได้หลายอย่างนะครับ <coughs> เพราะการเรียนมันก็คือประสบการณ์หนึ่งนะครับพอเรา ได้ไปเรียนในเรื่องที่เขาเขียนมาให้เราเรียนนั้นบางคนก็มีแนวความคิดของตัวเองว่า เรียนเรื่องนี้แล้วมันควรจะเป็นอย่างนั้นไหม เรียนเรื่องนี้แล้วมันควรจะเป็นอย่างนี้ไหม นั่นคือ สิ่งที่ จะสำเร็จผลให้กับคนนั้นๆว่า เรียนเรื่องนี้ ไม่ใช่ว่าจะท่องจำเฉพาะเรื่องนี้ตามตำราที่เขาเขียนไว้เพื่อให้สอบได้ แต่เรียนแล้วเราสามารถที่จะ วิเคราะห์แยกแยะและ สามารถที่จะประดิษฐ์คิดค้นสิ่งใหม่ๆจากเรื่องนี้โดยมีเรื่องนี้เป็นต้น เป็นแนวความคิด อะไรประมาณนี้นะครับ โดยส่วนตัวผมนะครับการศึกษามีความจำเป็นมากโดยเฉพาะคนในเมืองนะครับมีความจำเป็นมาก เหตุเพราะว่าคนในเมืองนั้น เขาอาจจะไม่มีที่มีทางในการประกอบอาชีพ นะครับ เหมือนคนในชนบท ดังนั้น การศึกษานะครับมีความจำเป็นมากสำหรับคนในเมืองนะครับสำหรับคนที่เข้าเรียนแล้วก็ต้องไปหางานทำหรือว่าเรียนแล้วก็ต้องมาประกอบการค้าการขายนะครับอันนั้นมีความจำเป็นมาก แต่สำหรับคนชนบทอย่างผม ผมคิดว่าแค่ภาคบังคับก็เหลือเฟือแล้วนะครับ คนเราจะประสบความสำเร็จได้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับการศึกษานะครับแต่ขึ้นอยู่กับว่า เรา มี แนวคิด อะไร ต่อ ต่างหากนะครับ แม้ว่าไม่ได้เรียนหนังสือก็ไม่ได้หมายความว่าคนคนนั้นจะไม่ได้ประสบความสำเร็จ นะครับ ความรู้มีอยู่ทั่วทุกหนทุกแห่งไม่จำเป็นต้องเรียนเฉพาะ ตัวหนังสือที่เขากำหนดเป็นหลักสูตรเอาไว้นะครับ หลักสูตรเรียนจบออกมาได้แค่กระดาษใบเดียวนะครับ ยังทำอะไรไม่ได้นะครับยังเอาไปทำอะไรไม่ได้เป็นแค่เสมือนเป็น ใบรับรองการเบิกทางสำหรับคนที่จะไปทำงานนะครับ หรือคนที่จะเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้น เท่านั้นเองนะครับ นี่คือความจริง นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยที่ผมนำเรื่องนี้มาพูดนะครับผมอยากมุ่งเน้นไปยังพี่น้องชาวต่างจังหวัด พี่น้องชาวชนบทอย่างผมเนี่ยผมเป็นคนชนบทนะครับ ก็ ไม่อยากให้ พี่น้อง ต้อง เรียกว่ายังไงดีนะครับ เสียเวลาเปล่า เสียเงินเปล่า นะครับจริงอยู่ เราอยากให้ลูกหลานเราเรียนเพื่อที่จะมีอนาคตดีๆนะครับ แต่เรื่องเรียนไม่ได้การันตีว่าจะทำให้ลูกหลานเราได้ดีเสมอไปนะครับ ประชากรยิ่งเพิ่มขึ้นมากขึ้นนะครับการแข่งขันในการทำงานก็สูงขึ้นนะครับ ต่างจาก พี่น้องชนบทที่มีที่มีทางอยู่แล้วนะครับสามารถที่จะ เอาที่เอาทางของตัวเองนั้นเป็น สนามการเรียน ที่ไม่มีที่สิ้นสุด นะครับ เป็นสนามการเรียนที่ไม่มีที่สิ้นสุด ยกตัวอย่างแค่เรื่องการทำนาอย่างเดียวไม่มีที่สิ้นสุดนะครับมันต้องมีเรื่องให้คิดมีเรื่องให้ ศึกษาให้มีเรื่องให้เรียนรู้ได้อยู่ตลอดเวลานะครับ เว้นเสียแต่เราจะทำแบบเดิมๆคือหมายความว่า เคยทำยังไงก็ทำอย่างนั้นเคยทำยังไงก็ทำอย่างนั้นเราไม่ได้ไปศึกษาไม่ได้ไปเรียนรู้อันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ส่วนตัวผมคิดว่าการทำนานะครับเรามีโรงเรียนขนาดใหญ่ที่ ศึกษาได้ไม่มีที่สิ้นสุดแล้วเรามี โอกาสใหม่ๆช่องทางใหม่ๆที่จะทำอีกมากมายก่ายกอง นะครับ เราสามารถที่จะต่อยอดกับการทำนาได้มาก มากกว่าการทำนานะครับผมยังเชื่ออย่างนั้นนะครับ ดังนั้นเองนะครับ โดยส่วนตัวนะครับก็เรียนจบปริญญาตรีนะครับไม่น้อยเลยนะครับถือว่า อยู่ในเกณฑ์สูงพอสมควรนะครับ ในยุคของผมตอนที่เรียนจบปริญญาตรีใครที่จบปริญญาตรีถือได้เรียนสูงมากนะครับ แต่ณปัจจุบันคนที่เรียนจบปริญญาตรีก็เหมือนกับคนเรียนจบม.3 นั่นแหละนะครับทำไมผมถึงพูดอย่างนั้น เพราะ คนเรียนมาก แต่งานที่จะรองรับมีน้อย ไม่ได้มากเหมือนกับ นักศึกษาที่เรียนจบใหม่ๆจะเห็น ข่าวคราวทั้งหลายที่ ว่า จบมานักศึกษาจบมาแล้วไม่มีงานทำบ้าง ตกงานบ้างนู่นนี่นั่นนะครับรัฐบาลต้องหาโครงการทั้งหลายเพื่อมาจ้างนักศึกษาที่จบใหม่เหล่านั้น เพื่อ ลดจำนวนผู้ว่างงานชั่วคราว นะครับเน้นว่าชั่วคราวนะครับ นั่นบ่งบอกถึงหรือว่าสะท้อนให้เห็นถึงว่าระบบการศึกษานะครับเรา ประสบความสำเร็จไหมหรือว่าล้มเหลวนะครับ ก่อนที่จะให้รัฐบาลเขาช่วยเนี่ยเราต้องช่วยตัวเองก่อนนะครับก่อนที่จะเรียนเนี่ยเราต้องถาม ตัวเองให้แน่ชัดว่าเรียนไปทำไม เรียนไปเพื่ออะไรนะครับ ผมเชื่อว่าพูดไปแบบนี้หลายคนอาจจะมีความเห็นต่างนะครับผมก็อยากจะเห็นว่า ใครที่เห็นต่างคอมเมนต์ใต้คลิปให้ผมด้วยนะครับ ผมเชื่อว่าหลายคนไม่ได้คิดแบบนี้นะครับคือเรียนไว้ก่อนเรียนไว้ก่อนเรียนไว้ก่อนนะครับโดยคิดว่า ต้องเรียนเท่านั้นถึงจะมีอนาคต แต่ระหว่างการเรียนนั้นเราไม่มีเงินนะครับการเรียนยุคปัจจุบันใช้เงินสูงมาก แม้แต่ครูบาอาจารย์นะครับ ยุคปัจจุบันเนี่ย ชาวครูต่างชาติเอายกตัวอย่างครูต่างชาติเนี่ย ประเภทเดียวเนี่ยเขาต้องจ้างครูต่างชาติมาในราคาสูงมาก นะครับ สิ่งทั้งหลายเหล่านี้คือสิ่งที่ผู้ปกครองต้องจ่ายเพิ่ม มันไม่ใช่ค่าเทอม มันเป็นค่าใช้จ่ายเพิ่ม ค่าทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นคือกิจกรรมที่ ผู้ปกครองต้องจ่ายเพิ่มมันไม่ใช่ค่าเทอมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย จะให้ลูกหลานเรียนคิดดูให้ดีนะครับ กองทุนกยศนะครับเป็นโอกาสหนึ่งที่ดีสำหรับคนที่จะเรียนนะครับแต่ว่าพี่น้องเห็นไหมครับว่า กองทุนกยศมีหนี้มากมายก่ายกอง คนที่กู้ไปเรียนแล้วไม่มีปัญญาที่จะชดใช้คืน หรือบางคนที่มีปัญญาที่จะชดใช้คืนแต่นิสัยเสียไม่ยอมจ่าย อันนี้ผมพูดตรงๆนะครับ ที่ผมพูดแบบนี้เพราะผม สัมผัส จริงนะครับผมอยู่ในองค์กรก็มีพนักงานที่ใช้กองทุนเพื่อการศึกษา ที่ไปเล่าเรียนมานะครับ คือมีเงินแต่ไม่ยอมจ่ายคนประเภทนี้ทำให้ระบบเขาเสียนะครับ ต้องขอโทษสำหรับคนที่อยู่ในกลุ่มนี้นะครับเพราะมันเป็นแบบนั้นจริงๆมันเป็นกองทุนที่ดีนะครับผมคิดว่าเป็นกองทุนที่ดีสำหรับ โอกาสของโดยเฉพาะพี่น้องชาวชนบทนะครับถ้าไม่มีกองทุนนี้ มาช่วยนะครับ ท่านอาจจะไม่ได้เรียนก็ได้เพราะผู้ปกครองเขาไม่มีปัญญาที่จะ หาเงินให้ บุตรหลานได้เรียนสูงๆหรอกถ้าไม่มีกองทุนพวกนี้มาช่วยนะครับ เพราะฉะนั้น รุ่นพี่ที่ กู้ไปก่อนเรียนจบแล้วต้องมีวินัยต้องชดใช้คืนนะครับรุ่นหลังเขาจะได้เรียนต่อรัฐบาลเขาจะได้มีเงิน ในกองทุนเพื่อให้ รุ่นหลังเขาเรียนต่ออย่าทำให้ระบบเขาเสียนะครับผมขอร้อง นะครับ อันนี้คือไปไกลแล้วนะครับประเด็นก็อยู่แค่ว่าเราตีโจทย์ให้ออกว่าเราจะเรียนไปเพื่ออะไรนะครับ การเรียนก็ไม่ต่างจากการทำนานะครับผมเปรียบเทียบอย่างนี้นะครับการทำนานะครับ ยุคปัจจุบันทำนาจ่ายแต่เงินจ่ายล่วงหน้าจ่ายล่วงหน้าจ่ายล่วงหน้าทุกอย่างจ่ายล่วงหน้าหมดเพราะทุกอย่างต้องจ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นการหว่านการไถการใส่ปุ๋ยการเกี่ยว หรืออะไรก็ตามทุกอย่างจ่ายไปหมดนะครับ แต่ มันจะได้ผลมากน้อยแค่ไหนยังไม่รู้เลยเราจ่ายล่วงหน้านะครับ การเรียนก็เหมือนกัน ต้องจ่ายล่วงหน้าทั้งหมดนะครับเรียนมาแล้วจะมีงานทำหรือว่ามี อะไรรองรับหรือเปล่าเรายังไม่มีเรายังไม่รู้นะครับเพราะฉะนั้นการเรียนก็คือการ ลงทุนนะครับ การลงทุนก็มีความเสี่ยงนะครับ คิดและไตร่ตรองดูให้ดีนะครับ เอาละครับนานพอสมควรแล้วนะครับผมก็ จริงๆแล้วผมอยากจะพูดแล้วก็ให้มี พี่น้องเนี่ยได้เข้ามาพูดคุยกันนะครับแลกเปลี่ยนกันนะครับ เพราะเรื่องนี้สำคัญมาก ผมเรียนจบปริญญาตรีใช้เวลาประมาณ 18-19 ปีกว่าจะเรียนจบนะครับผมเสียเงินเสียทองไปกับการเรียนจำนวนมาก ที่ผมมาพูดนี้ผมก็หยิบยกจากประเด็นส่วนตัวของตัวเองเนี่ยมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ว่ามันจำเป็นไหมที่จะต้องเรียนขนาดนั้นนะครับ ถ้าเรียนจบมาแล้วมีงานทำ ก็ดีในระดับหนึ่ง นะครับผมเน้นว่าดีในระดับหนึ่ง นะครับแต่มันไม่ใช่ความ มั่นคงนะครับอาชีพที่เป็นลูกจ้างเขาไม่ได้มั่นคงเลยนะครับ ยิ่งถ้าคนไม่มีวินัยในการใช้เงินนะครับสเปะสปะในการใช้เงินก็จะเป็นเหยื่อให้ระบบทุนได้ง่ายๆนะครับ ผมพูดเท่านั้นนะครับ เอาละครับ เนื่องจากไม่มีใครมาพูดคุยด้วยนะครับผมก็ ขอ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ให้กับ พี่น้องได้บ้างนะครับไม่มากก็น้อยนะครับ หาก การนำเสนอของผมมันไปกระทบกระเทือนกับใครบุคคลใดผมก็ต้องขอโทษขออภัยเอาไว้ณโอกาสนี้นะครับเพราะมันคือการแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่โอกาสถัดไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ